สวัสดีครับ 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 พบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับเพจรับแลกรถน้ำมันเป็นรถไฟฟ้า วันนี้จะมาดึกนิดนึงนะครับ ไม่ไม่นิดละครับ เยอะเลยครับ วันนี้เดินทางมาทำงานที่พิษณุโลกนะครับ ก็ใกล้เทศกาลมอเตอร์เอ็กโปวันนี้ก็ไม่อยากจะพลาดโอกาสที่จะมาแนะนำแคมเปญดีๆ หรือว่าเงื่อนไขพิเศษสำหรับลูกค้าที่ต้องการนำรถคันเดิมมาแลกรถไฟฟ้า ตอนนี้นะครับ เรา วีกรุ๊ปคาร์นะครับ เราก็จะมีแบรนด์รถไฟฟ้าอยู่หลายยี่ห้อนะครับ วันนี้ขอแนะนำเป็น รถไฟฟ้า AION นะครับ จี เอ ซี AION ก็จะมีรุ่นที่ขายดีที่สุดตอนนี้นะครับ แล้วก็ราคาไม่แพงนะครับ เป็น AION ยู ที นะครับ ราคาเริ่มต้นนะครับ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน นะครับ ในรุ่น สี่สองศูนย์ Standard นะครับ แล้วก็ รุ่น ห้าร้อย Premium นะครับ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย นะครับ ไตเติ้ลที่ขึ้นด้านบนเนี่ยก็คือจะเป็นราคาปกตินะครับ ที่ยังไม่ลดราคานะครับ แต่ตอนนี้มีโปรพิเศษนะครับ ก็คือราคา สี่แสนหกหมื่นเก้าพันเก้าร้อย สำหรับรุ่น สี่สองศูนย์ Standard เนื่องจากอีก สอง วันจะเป็นช่วง Motor Expo นะครับ ก็อยากจะแนะนำว่าสำหรับลูกค้าที่อยู่โซนเหนือนะครับ โซนเหนือก็จะเป็นพื้นที่นะครับ พื้นที่ เชียงใหม่ ลำปาง แพร่ น่าน อุตรดิตถ์ พิษณุโลกนะครับ สามารถติดต่อเข้ามาที่เพจรับแลกรถน้ำมันเป็นรถไฟฟ้าได้เลยนะครับ ทางผมจะมีเจ้าหน้าที่บริการ ในส่วนของการให้ราคารถมือสอง วันนี้มีโอกาส ได้พบกับลูกค้าท่านหนึ่งนะครับที่ที่ที่นัดหมาย ไปดูเรื่องประเมินราคารถนะครับ พอดีพี่เขาฝากคำถามมานะครับว่า ในกรณีที่ นะครับ ต้องการติดต่อเรื่องเลขรถนะครับ ติดต่อยังไงนะครับ ก็คือหมายความว่าเงื่อนไขพิเศษนี้นะครับ ก็ต้องติดต่อผ่านมาทางผมนะครับ ทางผมก็จะเป็นอ่าเป็นเป็นแม่งานหลักในการที่จะส่งนะครับ รายละเอียดเรื่องรถไปให้ทางฝ่ายขาย ซึ่งถ้าสมมุติลูกค้าไม่ได้ติดต่อมาทางเรานะครับ ก็ สามารถติดต่อที่โชว์รูมได้ แต่ว่าเงื่อนไขในส่วนของการให้ราคาพิเศษเนี่ยคือจะต้องผ่านมาทางผมนะครับ เนื่องจากว่าลูกค้าที่เคยดูรถไฟฟ้านะครับ แล้วก็ เห็นไลฟ์สดนะครับ เห็น ข้อมูลในส่วนของเพจรับแลกรถน้ำมันเป็นรถมือสองนะครับ ก็สอบถามมาว่าแล้วถ้าพี่ไม่ได้ติดต่อกับทางคุณเล็กนะครับ พี่ยังได้เงื่อนไขพิเศษนี้ไหมนะครับ ก็ต้องบอกว่าทางผมก็จะมีทีมขายเป็นทีมขายออนไลน์นะครับ แล้วก็มีโชว์รูมในส่วนของ วีกรุ๊ป คาร์ ที่บริการตามพื้นที่ต่างๆนะครับ อย่างเช่นเชียงใหม่ ลำปาง แพร่ น่าน อุตรดิตถ์ และก็พิษณุโลกก็มีรถไฟฟ้า AION บริการลูกค้าที่อยู่ในพื้นที่นะครับ ซึ่งถ้าลูกค้าในพื้นที่